MEGA M18 สมาร์ทโฟนสุดคุ้มปี 2021 เครื่องเดียวจบครบทุกการใช้งานเพียง 1,190 บาท สมาร์ทโฟน MEGA M18 มาพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 5.6 นิ้วแบบ IPS ที่ให้สีสันความคมชัด และประสบการณ์การใช้งานที่ดีเกินราคา เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูหนังดูซีรีส์ หรือต้องการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆ บนหน้าจอที่ใหญ่เต็มตา การ touch ก็ต้องบอกได้เลยว่าลื่นมากๆ สะดวกต่อการใช้งานมากๆ ในด้านของดีไซน์ก็ทำออกมาได้โดดเด่นมากๆ ด้วยการตัดขอบตัวเครื่องให้มีความบาง และมนเพียงเล็กน้อย ตัวเครื่องบางทำให้feeling การจับค่อนข้างกระชับมือ และรู้สึกพรีเมียมมากเลยทีเดียว ในส่วนของสเปคจะมาพร้อมแรม 4 รอม 64 Interpolation ซึ่งยังสามารถเพิ่มในส่วนของ micro SD card ได้สูงสุดถึง 128 กิก ไม่ว่าจะเก็บไฟล์หนัง รูป หรือเพลง ก็ไม่ต้องกลัวเต็มเลย ระบบปฏิบัติการเป็น Android เวอร์ชัน11 ที่รองรับแอปพลิเคชันต่างๆ บน Play Store อย่าง Facebook Line TikTok YouTube Netflix แอปธนาคารทุกธนาคารก็สามารถใช้งานได้ ในด้านของกล้องนั้นจะเป็นดีไซน์ 3 กล้อง กล้องหลัง 16 ล้านพิกเซล และกล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล ทำให้สามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ เรามาดูภาพกันเลยนะครับว่าเป็นยังไง บอกได้เลยว่าสวยสดทุกมุมมอง แถมตัวนี้ยังรองรับการใช้งาน 3G 4G และใส่ได้ 2 ซิม มีฟังก์ชันบลูทูธสามารถเชื่อมต่อใช้งานฟังเพลง ดูหนังกับอุปกรณ์ต่างๆ เช่นลำโพงบลูทูธได้เลย แบตเตอรี่เองก็ให้มาถึง 3,400 มิลลิแอมป์รับรองว่าอึดจุใจอยู่ได้สบายๆทั้งวัน สำหรับสายเกม เจ้าตัวนี้ก็สามารถเล่นเกมได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น ROV หรือเกมต่างๆบน Play Store ก็รองรับการใช้งานได้เต็มรูปแบบ โดยรุ่นนี้จะมีมาให้เลือกด้วยกันถึง 5 สี ไม่ว่าจะเป็น Black Blue Pink Green Purple โดยด้านบนของตัวเครื่องจะเป็นพอร์ตเชื่อมต่อแบบ Micro USB และพอร์ตแจ็ค 3.5 ด้านขวาข้างตัวเครื่องจะมีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงและปุ่ม power งานประกอบต้องบอกเลยว่าพรีเมียมมากๆ ยังไม่หมดยังมีของแถมภายในกล่องแบบ Exclusive ไม่ว่าจะเป็นเคสใส ฟิล์มกระจก หูฟัง หัวชาร์จ สายชาร์จ Micro USB พร้อมประกันสินค้านานถึง 1 ปีเต็ม พิเศษสำหรับใครที่สนใจเพียง 300 ท่านแรกที่ทักแชทเข้ามาในตอนนี้ จากราคาปกติ 3,990 บาท เหลือเพียง 1,190 บาท มีค่าจัดส่ง 150 บาท และบริการเก็บเงินปลายทาง